สวัสดีครับช็อกกี้หมาดอกแดกเองครับมื้อนี้นำเสนอเมนู บักพร้าวนมสดปั่นเพิ่นว่า มะพร้าวนมสดปั่นเพิ่นว่าแซ่บแฮงเบิ่งพ่อค้าแหน่พี่น้องเบิ่งพ่อค้าเป็นตาแซ่บแล้วพี่น้อง เบิ่งพ่อค้าปอกบักพร้าวเพิ่นว่า ป๊าดคักขนาด ว้ายบักพร้าวหน่วยนี้ยกให้เลย ยกให้พ่อค้าจัดการเองโลด สงสัยเอาไปปั่นขายบ่ได้แล้วพี่น้อง พ่อค้ายึดแล้วหน่วยนี้ยกให้ช็อกกี้เลยหน่วยนี้ รับประกันหน่วยนี้แซ่บแห้งแต่ช็อกกี้เพิ่นจัดการเอง ว้ายคักขนาด สงสัยหน่วยนี้ต้องป้าป๋าต้องยกให้ช็อกกี้เลยแล้วหน่วยนี้ หน่วยนี้แพงแห้งช็อกกี้แพงแห้ง ช็อกกี้แพงแห้งหน่วยนี้ โอ้ย ไผสิกล้ากินน้ำน้อหน่วยนี้อะตึงโอ้ยกิ่งไปพุ่นแล้วพี่น้องถิ่มตึงตึงไปแล้วโอ้ย บักพร้าวนมสด อืมผุนแนม <laughs> ลงไปเอาที่ล่ะไปลงไปเอา เก่งกระโดดลงไปเอาไป เอาขึ้นมาเร็ว โอ้ยมึนคัก ลูกบ้านนี่ มาช้างมึนกระดอกกระเดี่ยแท้ ผุนผุนพี่น้องโวยวายแล้วเฮ็ดบักพร้าวหล่นนี่โวยวายแล้ว ผู้ใดสิลงไปเก็บให้บ่มีทางลงไปเองหว่า ลงไปเอาลงไปเอาไป มึงลาลงไปเอาโดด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 ลงไปเอาไป ลงไปเอาลงไปหว่า เอาเอาเฮ็ดหยังแบบนี้นี่ ฮะ เฮ็ดหยังล่ะสิอ้ายพ่อค้าขายบักพร้าวปั่นพุ่นวะ อ้ายบักพร้าวหอม บักพร้าวน้ำหอม ว้ายเมนู เพิ่นเพิ่นพูดพูดเพิ่นอยากลงไปเอาพี่น้องเพิ่นลงบ่ได้จ้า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  ดื้อแห้งพี่น้องเฮ็ดบักพร้าวหล่นน่ะ ว้าย บ่มีหลายพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ ช็อกกี้หมาดอกแดกโตตึงประจำบ้านเพิ่นว่า มาช่างว่าแท้ ฝากกดติดตามในเด้อพี่น้องกดติดตามหลายๆแน่